รัก จบลงตรงนี้ จากกันไปด้วยดี พร้อมยินดีและเข้าใจ ยื้อต่อสักแค่ไหน มีแต่จะเสียใจ ถึงเวลาไม่มีกันแล้ว คิดผิดว่าความรักเราดี แต่ความเป็นจริงกลับคิดผิดเมื่อเราคิดดีๆหยุดคิดผิดอยากไม่รักดีๆแต่เถียงกันทุกนาทีไม่มีเข้าใจ อยากอยู่ดีกับชีวิตข้างคา มันเปลืองเวลาจะล้ออีกปล่อยให้แลมานาน อยู่ดีกับปัญหายาวนาน จะขอเดินไปตามทางจากวันนี้ รัก จบลงตรงนี้ จากกันไปด้วยดี พร้อมยินดีและเข้าใจ ยื้อต่อสักแค่ไหน มีแต่จะเสียใจ ถึงเวลาไม่มีกันแล้ว ยึดติดกับชีวิตมานาน นานจะพอจะรู้จับมือกันไว้ลำบาก โอ้ อยู่ดีกับปัญหายาวนาน จะขอเดินไปตามทางจากวันนี้ รัก จบลงตรงนี้ จากกันไปด้วยดี พร้อมยินดีและเข้าใจ ยื้อต่อสักแค่ไหน มีแต่จะเสียใจ ถึงเวลาไม่มีกัน แล้ว ชีวิตที่เธอ ก็ต่างกันไม่ใช่เลย มันสมควรถึงเวลาต่างก็รู้ดีต่างก็รู้ดีกันมานานเธอกับฉันนั้นคงต้องเลิกลารัก จบลงตรงนี้ จากกันไปด้วยดี พร้อมยินดีและเข้าใจ ยื้อ ต่อสักแค่ไหน มีแต่จะเสียใจ ถึงเวลาไม่มีกันแล้วต่อจากวันนี้ ต่างคนคงต้องมี หนทางเดินที่แยกไป แม้ อยากจะเก็บไว้ เนิ่นนานสักเท่าไร โลกที่มันไม่มีเธอแล้ว พร้อมยินดีและเข้าใจ มีแต่จะเสียใจ ถึงเวลาไม่มีกันแล้ว No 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 no.
ว้าวนะ
อ๋อ นะ
ค่ะ
ฮะสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดี
ครับ
เหวยๆครับ
ค่ะสวัสดีค่
เหวยต้อน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ะ
รับนะฮะมาสู่รายการ
เชิญด้านหน้านิดนึงนะฮะ
A-Pop ด้วย
โอ้โห
ช่วงนี้ Pop Issue พลังไหม
เนี่ยฮะ
อ่า
ถามจริงเมื่อสักครู่นี้ top form ไหมถือว่ากี่เปอร์เซ็นต์ถ้าเกิดว่าเราให้เลเวลสิบเงี้ยเต็มสิบ
เต็มสิบเหรอ ขอสักสักเจ็ดแล้วกัน
เฮ้ยเวยยังให้ เจ็ดเหรอ
โอ้โห
นี่แค่เจ็ดนะ
ยังเจ็ด
เมื่อกี้แบบสะอึกแล้วอึก
คุณผู้ชม นี่แค่เจ็ดนะ
ยังเล็กๆยังเล็กๆอยู่อย่างนี้ใช่แล้วนะฮะนี่ถือว่าด้วยพลังเสียงนะนะฮะอ่ะเดี๋ยวเรานั่งคุยกันดีกว่าเนอะว่า
เหรอ ครับผม
อุ้ยมีเก้าอี้แล้ว
เป็นอย่างไรกันบ้างเออมาเดี๋ยวพี่เอาคืนให้
เชิญนั่งเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
ได้นะฮะ
นั่งกันเนาะ
ได้เลยเอานั่งคุยกันนะครับต้องบอกว่าอยู่ที่เป็นการดูแลของพี่โอมชาตรีคงสุวรรณด้วย
นะฮะ
ใช่
ใช่
มีหน้า
ค่ะ
ไหมฮะอื้อหือ
ล่ะโหซาวฮีแน่นจ้ะกีตงกีตาร์อะไรเงี้ย
เนาะแล้วแบบว่าถ้าถ้าแบบไม่ดีคงยังไม่ปล่อยออกมาอย่างนี้
อ
เออ
ื
เออ
ก็คือตอน
ม
นะฮะอืม
นี้เหวยๆนะฮะ หรือว่าก่อนแนะนำตัวกันสักนิดหนึ่งแล้วกันเนาะ
ก็อ่าชื่อประภัสสรฮันค่ะเหวยเหวยจากสหภาพดนตรีค่ะ
จากสหภาพดนตรี
อืม ใช่แล้วนะครับนะฮะ
ใช่ค่ะ
อ๋อครับ
เมื่อสักครู่นี้คือโลกที่มันไม่มีเธอแล้ว
ใช่ค่ะ
โอ้โหทำไมมันดูดูขนาดนั้น
เศร้าเนาะ
ไม่นะแต่ว่าเท่าที่ฟัง
เออเพลงดูเศร้านะแต่เออแต่ทำนองหรืออะไรอย่างเงี้ยมัน
ก็มันจะสนุกสนุกนิดนึงคือ
ดนตรีนะดนตรีนะ เออเออ
ผมว่ามันมันดูไม่เศร้าขนาดนั้นมันดูเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่แบบว่าเราจะปลดแอกเขา
อ่า
เออ
เรียกปลดแอกตัวเอง
ปลดแอก
โอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอ
เออเข้ากับวันนี้ไง วันนี้วันอะไร
ทำไมอ่ะ
วันเลิกทาส
ถูกต้อง
วันเลิกทาส
อ่า
เพลงนี้มันเป็นการปลดแอกตัวเองเลยใช่ไหม
อ๋
นี่แหละ
ใช่ไหมประมาณนั้นไหม
อ
ก็ก็ใช่ค่ะเป็นเป็นเพลงที่เหมือนแบบให้กำลังใจมากกว่าที่จะแบบเหมือนเศร้าดราม่าอะไรเงี้ยเพราะว่า
อือหือ อืม
เอ่อเนื้อเพลงเนี่ยต้องบอกกันว่าแต่งโดยพี่ว่านธนกฤษค่ะแล้วก็
อ้าวโอ้โห
อ๋อ
ใช่แล้วก็เหมือนพี่ว่านเขาก็แบบว่า
เจ้าพ่อเลย
เหมือนแต่งให้ไหวร้องเพราะเป็นความรักแบบเด็กๆอะไรเงี้ยแล้วดูไหวเป็นคนแบบร่าเริงร่าเริงแต่ว่าเวลาเศร้าก็ไม่บอกใครก็เหมือนแบบเศร้าข้างในแต่ว่าดนตรีมันก็สนุกนะอะไรอย่างงี้ใช่
อ่าอ่า อื ม เออ เออก็ยังได้อยู่เพราะว่าเราสามารถที่จะขยับขยายขยโยกก็ได้
ขยโยกขยะ
ใช่เมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้ลุงก็โยกไปโยกหัวเข่าก็กรอบแกรบกรอบแกรบไป
ขยโยกด้วย <laughs> เออดังมากนี่ไงอืมจ้านะฮะ
เรื่อยๆครับผม
ซิงเกิลนี้เป็นซิงเกิลแรกของเหวยเหวยเองนะซิงเกิลที่สอง
ที่สองค่ะใช
สองของเหวยๆ
แล้วนะเป็นยังไง
่แต่
แล้ว
เออ
ก็จะทิ้งช่วงกับเพลงแรกนานหน่อยก็คือห่างกันสองปี
อืมอืมอืม
โอ
โอ้
เลยใช้่ค่ะ
แฟนๆคิดถึงแย่เลย
โอ้โอ้
<laughs> ก็ก็ก็นานนานมากค่ะก็
นานใช่ไหมฮะ
ถ้าเกิดเราฟังดูเมื่อสักครู่นี้เนี่ยเราจะรู้สึกว่ามันดูมันดูเสียงมันดูสูงมากเลยเนาะ
สูงมากค่ะเวลาร้องเช้าเช้าเนี่ยก็จะ
ร้องตามยาก ใช่ไหม
โอเคอยู่ยังได้อยู่อะไรอย่างงี้
<laughs> ใช่
แต่แค่นี้ก็ตื่นตื่นตาตื่นใจแล้วนะ
ถือว่าเก่งนะ เออ
ขอบคุณ
มี
เก่งเลย
ค่ะ
แอดลง ad-lib อะไรมันเลย
ทีเดียว นะ
นะฮะ
ได้อยู่ได้อยู่นะครับเพราะฉะนั้นก็เรียกว่าใครที่ติดตามกันแล้วน่าจะประทับใจอยู่แหละนี่ยังปล่อย
ครับผม
อืม
มายังไม่สุดไง
อ่
เออ
อื
า
ม
ไปเว้ยแล้วแนวเพลงของโลกที่มันไม่มีเธอแล้วเนี่ยเป็นเป็นสไตล์ไหน
เออเออ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ก็ก็เป็นเพลงป๊อปเนี่ยแหละค่ะเป็นเพลงป๊อปช้าๆแล้วก็จะมีกีตาร์เป็นแบบ
ป๊อปเนาะ
อืม
shuffle นิดนึง
อ
นี่ไงกีตาร์ได้พี่
อะไรอย่างนี้
ืม
โอมมาเกลาแน่ๆผมว่า
เฮ้ยเป็นเอ่อโปรดิวเซอร์เพลงนี้เป็นพี่จักรชวินค่ะพี่จักรเล่น
เอาเป็นแจ็คชวิน
อ๋อพี่โอ้โ
เองใช่
โอ้
ห
แต่ละคนดูสิ
<laughs>
production ใหญ่ขนาดนี้
อะระดับเทพมาทำเท่านั้นเลยนะ
โอ้ยตอน ตอนไม่รู้เลยก็ตื่นเต้นอ่ะกรี๊ดเป็นติ่งพี่จักรอย่างนี้เออ
ใช่ไหม อ๋อโห
โอ้โหจาชวินก็ไม่ธรรมดานะ
ใช่ค่ะ
แน่นอนโหระดับตำนาน
เนี่ยมาเป็นโปรดิวเซอร์ให้สำหรับซิงเกิลนี้ด้วย
ใช่แล้วก็เขียนทำนองด้วยค่ะ
โอ้โหมิน่าออกมาสมบูรณ์แบบเลยนะฮะ
<laughs>
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งค่ายนะที่แบบว่าเราเจอศิลปินหลายต่อหลายคนนะ
ครับ ใช
นะฮะเรียกว่าน้องๆกว่าจะออกมาได้เนี่ยการขับเคี่ยวการเคี่ยวให้มันงวดเลยของ
่ อืม งวดเลยนะ
นี่หมดเลย
ผู้ใหญ่ในค่ายนี่กว่าจะปล่อยออกมาอย่างนี้นะนะฮะแล้ว
งวดเลยนะ เออ
ใช่
ก็ได้คุณภาพอย่างเหวยๆมาด้วย
โอ้ยขอบคุณ
และซิงเกิลใหม่นี้โลกที่มันไม่มีเธอแล้วของเหวยเหวยเนี่ยเราได้
นะฮะ อืม
ค่ะ
มีส่วนร่วมในจุดไหนอะไรยังไงมากน้อยตรงไหนบ้าง
เออมีไหม นำเสนอแนวคิดอะไรยังไงไหม
เอ่อ ก็ เหวยทำงานกับพี่โอมพี่จักอะไรเงี้ยค่ะพี่ๆก็จะเหมือนให้อยู่ด้วยตลอดเวลาแล้วก็
ครับ
อ๋อ
ถามว่าแบบเอ๊ะมีตรงไหนไม่ชอบก็สามารถบอกได้ทันทีเลยก็จะเป็นในแง่นั้นมากกว่าแบบแสดงความคิดเห็นได้อิสระเต็มที่มากอะไรเงี้ยค่ะ
อืม โอ้นะฮะ
ก็มาซิงเกิลเราเนาะก็คือว่าให้เราได้มีส่วนร่วม
เออ
เต็มที่เลย
ให้มากที่สุด
คือเวลาเวลา
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
เราถ่ายทอดออกมามันจะได้มีความรู้สึกมี ในสิ่งที่เราเข้าใจด้วยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะบางทีไม่ใช่แบบร้องตาม
อ่าใช่ค่ะ
เออเออ
ที่ที่ถูกวางบรรทัดมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยอืม
ใช่ อยากรู้นิดนึงว่าในเพลงเนี้ย เนื้อหน่อยเนื้อท่อนไหนที่เหวยคิดว่าท่อนเนี้ยใช่ที่สุด
อืม
มีไหมที่เราชอบที่สุด
น่า ชอบสุดเหรอคะชอบแบบพร้อมยินดีและเข้าใจ
เออ อ๋อ
ชอบชอบอันเนี้ยมันมันดูเป็นแบบคือจะเล่นๆกับพี่ก็จะแฮชแท็กพร้อมยินดีและเข้าใจ
เออ
อ่
อ๋
อย่างเงี้ย
า
อ
<laughs> ใช้
เออ
เออพร้อมยินดีและ
ได้กับทุก
เออเออ
เข้าใจ
สถานการณ์
เดี๋ยวนี้เขามีแฮชแท็กแบบว่าความรักก็เช่นกัน
อ่าอันนี้แบบพร้อมยินดีและเข้าใจ
เออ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 
พร้อมยินดีและเข้าใจ
คือเหมือนมันเป็นแบบ
เป็นแฮชแท็กใหม่
เอ้ยโอเคนะประโยคนี้เนาะ
แน่นอน
เออเออเออ
มันเป็นอะไรที่สื่อถึงสำหรับเหวยนะคะ
เออ
อ่าฮะ
มันสื่อถึงเพลงนี้ได้ดีที่สุดแล้วก็คือแบบไม่ว่าจะอะไรก็ต้องอ่ะยินดีและเข้าใจละ
เออ
อ
กันอะไรอย่างเงี้
อ่า
ืมนี่ไงนี่ไงนะฮะเมื่อสักครู่นี้คุยคุยอยู่แล้วเปลี่ยนเสียงไปร้องได้
ยใช่
อ้าว
เอ้ยเก่งมากเลยอ่ะ
เออ
<laughs>
นี่แล้วแล้วอย่าไปชวนเขาร้องนะ
<laughs> นี่กำลัง
เดี๋ยวคุณคุยอย่าอย่าไปชวนเขา
ลองไหมพี่ลองไหม
กำลังกำลังจะอ้าปากพอดีเลยโธ
ร้องนะ เห็นไหม
เฮ้ยเรา
เห็นไหม
สัมภาษณ์ musical ไง
เออไม่โอเคนะ
<laughs> เออ
ถ้าเหวยคนเดียวโอเค
เหรอ
เออ
พร้อมยินดีและเข้าใจ
นั่นไง นั่นไง
<laughs> มิวสิกวิดีโอแล้วเรียบร้อย
ได้อยู่นะ เรียบร้อย
ถ่ายทำ
ใช่ไหม
แล้วค่ะ
แล้ว
ฮะเป็นออกแนวไหนมิวสิกวิดีโอเป็นลักษณะแบบไหนยังไง
ปล่อยพร้อมกัน เอ่อ ก็จะเป็น lip sync ค่ะเป็นแบบเหวยยืนร้องอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนข้างหลังมันจะเป็นนี่เลยเป็นฉากแบบเป็นสิ่งก่อสร้างอะไร
อืมอืม
ครับ
เงี้ยค่ะพี่ผู้กำกับเขาบอกว่าแบบความรักมันเหมือนสิ่งที่สองคนร่วมสร้างกันมาแต่ว่าเพลงนี้มันสร้างไม่สำเร็จก็ต้องจากมาอะไรอย่างนี
อืม ฮะ อ๋
อ๋อ
้
อ
เออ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 ลึกซึ้งลึกซึ้ง
เออสิ่งเออใช่นะฮะเพราะ
เออ
เอ๊ะ location นี่คือ
ว่าพื้นที่เพราะว่าพื้นที่แถวนั้นเนี่ยสิ่งก่อสร้างยังไม่เคยเสร็จสักทีนะครับผมนะฮะ
ว่าไป ว่าไป
<laughs> อ้าว
อันนี้อันนี้ไม่รู้ละ
เอออย่านะคุณ
<laughs> เออ
เอ
<laughs> นะฮะก็เป็นออกแนวย้อมสีด้วยเนาะ
อ ครับผม ผมว่ามันเรโทรนะ
ใช่
เออ
สีต่างๆ อะไรอย่างเงี้ย โทนมันอะดูเรโทร
ใช่จะ art art นิดนึงค่ะตามพี่ผู้กำกับเลยเขาชอบสีแนวนี้อะไรอย่างเงี้ย
เนอะ เออ เออมีการทรงการซ้อนอะไรอย่างงี้
เออนะฮะ
แต่ว่าไม่ได้มีแบบว่าพระนางอะไรอย่างงี้เนอะ
ยังไม่มีค่ะ
อ๋อหรืออาจจะมี
คนเดียวเลยคนเดียวเลย
อาจจะมีหรือเปล่า
แล้วแต่ feedback ของคุณผู้ชม
อืม
อ่า
แล้วกัน ถ้าเกิดอยากให้มีก็ request เข้ามาเยอะๆแล้วกัน
ฮะ
ได้ค่ะ
นะฮะแต่ว่าตอนนี้เข้าไปดูตัวนี้ก่อน
ใช่ค่ะ
search ว่าอะไรดีใน YouTube
ก็โลกที่มันไม่มีเธอแล้วได้เลยค่ะ หรือจะไปดูผลงานของเหวยแล้วก็เพื่อนๆในค่ายคนอื่น
อืม อืม อ
ครับผม
ืม
ได้ที่ channel YouTube ของสหภาพดนตรีค่ะก็พิมพ์หาสหภาพก็จะขึ้นมาเลย
อืม โอ้นะฮะหลากหลายศิลปินเลยนะครับนะฮะ
ครับผม แต่เพลง ดาวน์โหลดอะไรได้ยังไงบ้างครับ
เอ่อก็ตอนนี้มีให้ดาวน์โหลดใน iTunes แล้วค่ะ
อืม
แล้วก็มีดอกจันสี่เก้าสอง สองสองสองแล้วก็กดสองสี่ค่ะ
อื
ดอกจันสี่เก้าสอง
ม
สองสองสอง
กดสองสี่
กดสองสี่นะฮะ
สองสี่ต่อนะฮะ ก็จะได้เพลงของเหวยๆไป
ใช่ค่ะ
นะฮะครอบครองเอาไว้แล้วก็หาฟังกันได้ง่ายๆแบบนี้นะครับ
เย
เออ feedback เป็นไงบ้าง
้
feedback
ก็โอเคนะคะคือจะมีเอ่อตั้งแต่เพลงแรกเนี่ยมันจะทิ้งมาสองสองปีแล้วเหมือนทุกคนก็จะแบบเอ๊ะเมื่อไหร่จะปล่อยเพลงที่สองอะไรเงี้ยแล้วเหมือนเพลงแรกก็จะเป็นเพลงที่ช้าๆนิดนึงเขา
อืมอืม อืมอืม อ่า
ครับ
ก็เลยบอกว่าเอออยากฟังเพลงเร็วบ้างเพลงที่สองเป็นเพลงเร็วทุกคนก็เลยแบบอ่ะ happy อะไรเงี้ยก็ดีใจใช่ค่ะ
อืม อืม ก็มีจังหวะขึ้นมาหน่อยอะไรอย่างนี้นะฮะ
แล้วเราถนัดแบบไหนมากกว่ากันอะระหว่างเพลงเร็วโยกโยก
เออ
positive แบบนี้ หรือว่าแบบเศร้าๆ
ฮะ
down
เอ้
เออ
ๆฟังแล้วกอด
ย
เออเออ
เข่าน้ำตาเช็ดเข่าอะไรเงี้ย
กอดเข้า
หมุนน้ำตา
<laughs>
เออ
เช็ดเข่า
คือจริงๆเหวยชอบเพลงเร็วค่ะแบบเมื่อก่อนชอบเพลงแรปอะไรอย่างเงี้ย
กอดเข่ามุมห้อง เร็ว
โอ้
อ๋อ
หน้าหน้าไม่เข้า
เออนึกภาพไม่ออก
เออเพลงแรปด้วยว่ะ
<laughs> ใช่ค่ะ
นึกภาพไม่ออกนึกภาพไม่ออก แต่ถ้าเกิดว่าซิงเกิลต่อไปอาจจะมีแบบช้าด้วยแล้วเอาแรปมาปนอะไรเงี้
ฮะ อืม
เอ้ยอาร์
ยเออมันก็เจ๋งเนาะ
แอนด์ บี เลยอ่ะ
เตรียมหรือยังซิงเกิลที่สาม
เออเออ
ตอนตอนนี้มีคุยกับทีมงานแล้วค่ะใช่
มีคุยแล้วอย่างนี้นะฮะได้ติดตามกันอย่างนี้นะฮะจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเราฟังเหวยๆมาหรือว่าถ้าเกิดใครรู้จักหรือจำได้อะไรอย่าง
อาจจะได้เห็นกัน
ครับ
เงี้ยนะฮะด้วยคุณภาพของพลังเสียงอยู่แล้วเนี่ย
อืม
การใช้พลังเสียงเยอะใช่ไหมฮะเสียงดีอะไรอย่างเงี้ยอยากจะแบบใช้
ค่ะ
เพลงที่ใช้พลังเสียงบ้างไหมที่แบบเสียงเราล้วนๆเลยอะไรเงี้ย
อืม
ดีว่าเงี้ยเหรอ
ดีว่าสไตล์ก็จริงๆก็สะใจนะพี่เวลาร้องเพลงแบบนั้นก็อยากอยากลองมีสักเพลงหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะแต่ก็
เออดีว่าอะไรเงี้ย เออ เออ
เดี๋ยวดูซิงเกิลที่สามไม่รู้เป็นยังไงเอ
เออเออ
ต้องรอดูต้องรอดู
อ
ต้องรอดูต้องรอดูใช่นะฮะ
แล้วผลงานอื่นจะมีไหมเว่ยๆแบบว่า
เออมีผลงานอื่นไหมตอนนี้
ผลงานอื่น
ซีรีส์หรือว่าแบบ
โอ้ยซีรีส์
ละครเวทีเสียงพลังแบบนี้
ละครเวที เออ
เออ
อาจจะมีแบบไปโชว์ performance บนเวทีใหญ่ๆอะไรเงี้ย
ใช่
เดี๋ยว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 ให้เฉยๆเถอะ
อย่างเงี้ย ฮะ โอเปร่าไง
เฮ้ยอย่าไปปรบมือไปเสริมแรงพี่เขาเดี๋ยวเขาก็ทำบ่อยๆทำไงล่ะ
โอเปร่าไงก็ต้องใช้พลังเสียงใช่ไหม
สนับสนุน อ๋อเอ้ย
เออ
โอ้
แต่จริงๆคือเหวยเริ่มร้องเพลงโอเปร่ามาก่อน
มีโอกาสนะ
เห็นไหม
ก็ก็สนใจนะคะ musical แต่ว่าเหมือนช่วงนี้ได้เรียนด้วยอะไรด้วยก็เลยแบบเป็นทำงานเพลงก่อนอะไรอย่าง
อ๋อ เออเออ อืมก็เอา
ครับ
นี้ค่ะ
อัลบั้มเออซิงเกิลนี้ก่อนนะฮะก็ต้อง
ใช่ค่ะ
ครับผม
ติดตามกันนะครับนะฮะเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะฮะคุณผู้ชมใน YouTube ก็สามารถ search ชื่อเพลงได้เลย
ได้เลยค่ะ
นะฮะ
ครับผม
แล้วก็ทางอะไรนะการดาวน์โหลดอืม
การดาวน์โหลดนะฮะใน iTunes ต่างๆเนี่ยจริงๆมันง่ายมากเลยเวลาคุณเข้าไปใน
นะฮะ ครับผม
iTunes นะคุณแค่พิมพ์ชื่อเพลงก็ขึ้นมาให้ดาวน์โหลดแล้วหรือใครที่บังเอิญได้ยินบนวิทยุ
อืม อืม
นะหรือว่าที่ไหนก็ตามนะแล้วคุณไม่รู้ว่าเพลงนี้ชื่อเพลงอะไรอยากจะดาวน์โหลดปุ๊บคุณแค่เปิด
ใช่
Siri อ่ะในที่เป็น
อืม
เออ
Siri ที่เป็นแบบแอปพลิเคชันในไอโฟนของคุณ
นี่เพลงอะไร
ฮะ
แล้วเปิดให้มันฟังปุ๊บมันก็จะบอกคุณเลยว่าเพลงนี้ชื่ออะไรช่องทางการดาวน์โหลดโผล่ขึ้นมาเลยนะครับ
โอ
อ่า
ง่ายๆแค่นี้เองกับการสนับสนุนผลงานที่ถูกต้องอย่างถูกลิขสิทธิ์ของ
้ โอ
เย
ศิลปิน
้
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
้ <laughs>
ไม่เป็นไรเราเป็นคนละเจน
ฮะ เหรอ
อุ้ยแรงอ่ะเจนเดียวกันค่ะเจนเดียวกัน
เพื่ออะไรก็ไม่รู้เอาไปจะจ่อจ่อทำไม
เออมันจ่อมันฟังให้มันฟังจะได้รู้ว่าเพลงอะไร
ฮะ เหรอ
เออ
มือถือที่ฉันใช้อยู่ใช้ได้ไหม
ได้เพราะคุณใช้ iPhone ผมเห็นอยู่
เหรอ
ได้
iPhone สามนะ
ได้ได้ปะวะ
เอ้ยได้
ไม่แน่ใจแล้วอันนี้ไม่แน่ใจแล้ว
มีเหรอ iPhone สาม
มี
ไม่จำมีดิมี
มีเหรอ
สามศูนย์ จี ใช่ใช่ค่ะมี
เออ ใช่ครับอ่ะ
iPhone สามสามหนึ่งศูนย์
กลับมาที่เรื่องของเพลงก่อนพอแล้ว
โอ้เล่นเกมงูเลย
นั่นมันโนเกียแล้ว
อ๋อนะฮะ
อ่ะโอเคแล้วกลับมาที่เรื่องของเพลงก่อนกับ
ใช่แล้วครับอืม
โลกที่มันไม่มีเธอแล้ว
อืม
ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะซึ่งอันนี้ถือว่าเราเนี่ยภูมิใจแล้วก็ร้อยเปอร์เซ็นต์กับมันคือเราโอเค
อืม
ก็ happy เต็มที่ค่ะก็คือเหมือนก็เอาให้แน่ใจค่ะทำงาน
กับมันมากเลย
อืม
กับพี่โอมพี่โอมก็เอาให้ชัวร์จริงๆนะว่าชอบถึงจะแบบปล่อยออกมาใช่ค่ะ
อืมเดี๋ยวจะปล่อยออกมาอย่างนี้นะฮะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนอีกหนึ่งศิลปินในสหภาพดนตรีคุณผู้ชมครับที่เอ่อเรียกว่าเอ่อหลายๆท่านที่อยู่ในสหภาพดนตรีนะไม่ว่าเป็นพี่โอมชาตรีพี่ดีนิติพงศ์นะฮะห่
ครับ ครับ ใช
รือว่า
พี่จักรชวิน
พี่เออพี่จักรชวินนะพี่
อ่าพี่ค่ะ
ใช่
พี่โต๊ะนะฮะ
พี่โตเอ้ยพี่
ตัวด้วยโอ้
เออ
ป้อมพี่
โห
พี่เออพี่ป้อมนะ
ป้อม
แต่ละคน
ฮะก็เรียกว่าเอ่อระดับเทพระดับคุณภาพทั้งสิ้นนะฮะกว่าศิลปินหนึ่งคนในค่ายนี้จะปล่อยออกมาได้นะฮะก็ต้องขับเคี่ยวกันนะฮะให้งวดที่สุดนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งผลงานสร้างนะเพราะฉะนั้นฝากกับคุณผู้ชมด้วยนะครับคุณผู้ชมครับกับเหวยเหวยเอ่อเสียงดีมีคุณภาพนะฮะอยากจะฟังแบบนี้เป็นนานๆก็ร่วมกันสนับสนุนของจริงข่องแท้ด้วยเนาะ
ถูกต้อง ครับ อืม ครับ อืม ใช
เย
ครับผม YouTube โฆษณามาดูให้จบแล้วค่อยไปฟังเพลงกันนะครับอ่ะให้เหวยๆฝากสักนิดหนึ่งแล้วกันนะกับซิงเกิลนี้
นะฮะเอ้อ อืม
ก็ สำหรับเพลงโลกที่มันไม่มีเธอแล้วนะคะก็เป็นซิงเกิลที่สองที่แบบตั้งใจร้องแล้วก็ผ่านการทำงานมาอย่างขับเคี่ยวค่ะจน
ครับผม
จนงวดจนงวด
จนงวดเลยสองปีนะคะก็อยากจะฝากเพลงนี้นะเหวยตั้งใจจะเอาเพลงนี้ให้เป็นเพลงที่ให้กำลังใจคนที่กำลังมีความรักนะคะอยากให้มองความรักว่ามันเป็นสิ่งสวยงามค่ะไม่ว่าคือตอนนี้อาจจะเศร้าแต่ว่าในอนาคตเราจะได้เจอคนที่ใช่แน่นอนก็ระหว่างที่เศร้าก็เอาเพลงนี้ให้ฟังเป็นเพื่อนไปก่อนนะก็ฝากเพลงนี้ด้วยละกันค่ะ
อืม นี่
ครับผมขอช่องทางการดาวน์โหลดเป็นตัวเลขสักทีหนึ่ง
นะครับนะฮะ
ก็ ดอกจันสี่เก้าสอง สองสองสองกดส สองสี่ค่ะ แล้วก็มีใน iTunes แล้วใช่
ครับผม
ได้เลยนะครับอ่ะเรียบร้อยกันไปวันนี้ขอบคุณเหวยเหวยจากสหภาพดนตรีด้วย
นั่นแหละฮะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
นะขอบคุณครับขอบคุณเหวยเหวยครับขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณค่
ครับขอบคุณค
ครับ
ะ
รับนะฮะขอบคุณผู้ชมด้วยนะฮะที่ติดตามชมรายการในวันนี้ครับ
กลับมาเจอเจอกันได้ใหม่นะครับ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาเที่ยงตรงถึงบ่ายโมงกับรายการ A-POP ข่าวคราวบันเทิงมีมาเสิร์ฟกันอร่อยมากเลย
อร่อยมากเลย
ไปไม่ถูกเลยกลับมาเจอกันใหม่ในเที่ยงวันพรุ่งนี้นะผมก็ปี้ณัฐกรน้องวีระวีโรจน์และน้องเหวยเหวยต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะวันนี้สวัสดีครับ
ข่าวอ่ะ ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ต่อสักแค่ไหน มีแต่จะเสียใจ ถึงเวลาไม่มีกันแล้ว ยึดติดกับชีวิตมานาน นานจนพอจะรู้จับมือกันไว้ลำบาก